สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ลอง วางดักแฟนครับตัวนี้SU-27งานโฟมแผ่นแต่ว่าเป็นงานของโฟมไทยนะครับ ตัวนี้เป็น 64 มิลครับมอเตอร์ 22 2822 ครับ 3,500 kV อันนี้ผมจะใส่ 3 เซลล์ก่อนนะครับ นี่ มาดูกันครับว่า จะรอดหรือเปล่าครับ ขวาขอยกซ้ายให้ยกอัพขึ้น โอ้ยลมลมลม ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ ลมมันขวางอะพี่ Take off ได้อยู่ครับ3เซลล์ครับนี่ยังไม่ลง4เซลล์นะครับนี่ โอ้โหเสียงมาครับเสียงมา เสียงเล้าครับเสียงเล้า เสียงเล้าใจแล้ว ก็อาการก็จะใช้คันเร่งมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่า EDF ไม่ค่อยมี torque มีแต่รอบ โอ้โหเสียงเร้าใจครับ ผ่านครับผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อาการบินเหมือนเดิมครับแค่เพียงว่ากำลัง torque ไม่มีกำลัง torque น้อย ลง รอดครับ โอ้โห ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ EDF 64 มิล โอเคครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ